สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับกิจกรรมของโรงเรียนภูเรือวิทยานะครับ กิจกรรมมหกรรมวิชาการนะครับ สหวิทยาเขตศรีสองรักนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่โรงเรียนเราสนับสนุนให้นักเรียนนะครับ ได้ทำกิจกรรมนะครับ ประกอบกิจกรรมร่วมด้วยนะครับ กับโรงเรียนจะมีนักเรียนที่นะครับ เป็นกลุ่มวิสาหกิจย่อยๆนะครับ ที่จะมาทำงาน เกี่ยวกับการขายนะครับ วันนี้อันนี้ของใคร อันนี้คือข้าวโพดอบเนย เอา
ค่ะ
เออข้าวโพดอบเนย อันนี้แม่ค้าครับแม่ค้าข้าวโพดอบเนย ได้ขายหรือยังลูก
ได้ขายแล้วค่ะ
ได้ขายแล้ว ได้ขายแล้วนะครับ เท่าไหร่นะสิบถึงยี่สิบ อ่า มีแก้วละสิบกับยี่สิบครับ อ่าฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้อะไร ฝั่งนี้อะไร แนะนำหน่อย ฝั่งนี้อะไร
แพนเค้ก
แพนเค้กไหนดูหน้าตาของแพนเค้กหน่อยครับ เอากำลังทำอยู่นะครับเท่าไหร่อย่างเงี้ย อ่า นี่มีท็อปปิ้งด้วยครับ ท็อปปิ้งด้วย อ่า โอเคครับ นี่แพนเค้ก
ใช่มีไมโลด้วย ซื้อด้วย ซื้อด้วย
ไมโลด้วยนะครับอ่ามันหมดแล้ว
ใช่หวานมาก มันยังไม่หมด มันเหลือนิดนึง
อ่าเดินมาฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้คืออะไรครับ มาได้ครับเข้ามา
แล้วถ้าแบบไม่
อันนี้คืออะไร แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย อ่า ไม่แนะนำผ่านไปครับ ไม่แนะนำไม่ขาย ไม่ขาย ไม่ขาย เราผ่านไปเลย อันนี้คืออะไรครับ ไก่ทอด
ใช่ อร่อยมาก
อร่อยมากชิมได้ไหม ได้ครับ ชิม ขอชิมนะ จับ เพราะมัน อันนี้คีบได้ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ไก่ทอดนะครับ ขออนุญาตชิมนะครับ อ่าดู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  อันนี้ไก่ทอดนะครับ
ปิ้งไหม แล้วเขาปิ้งไหม
อืมอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆอ่ะเฮ้ยไก่ทอด อร่อย
ยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทอ่ะ อันนี้สิบบาทครับ
พ่อค้าหล่อมาก
พ่อค้าหล่อมาก อันนี้คืออะไรครับพี่ตูน
ครับผม ปังปิ้งครับ
ปังปิ้ง ปังปิ้ง ดูหน้าดูหุ่นพ่อค้า อร่อยมาก
อร่อยมากสิ
ย่างไปด้วย
เออ
อันนี้คืออะไรครับ ไข่ม้วน ก็คือเอาไข่มาม้วน ดูไข่ม้วนครับ เอาเช็ดชู่นี่คืออะไร เช็ดปากเสร็จปั๊บแล้วก็มาไว้นี่
ใช่เอามาเช็ดไข่
อืม อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมก็ไม่ใช่นะครับ
เออ
อร่อยครับอ่ามาตามมา
น้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อันนี้ อันนี้ตามหรือยังมันคืออะไร
ไม่มี
ส้มตำอาหารว่างครับ อาหารว่าง ว่างจริงๆอ่าไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือใครครับ ฝั่งนี้คืออะไรครับ อันนี้ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นครับครูคมสัน อ่าอันนี้ครูคมสันนะครับ
ไปยิ้มหน่อย
อ่า ชิมครับ
หมอ
มาต่อมาต่อมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่ค้าแม่ค้าโอ้โหดูแม่ค้าอันนี้น้ำส้มยืนยันว่าน้ำส้มอร่อยมากนะครับ ชิมแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำส้มนะครับอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่นู่นครับน้ำส้ม อันนี้น้ำส้มครับ อ่า อ่า
คุณป้าถามคุณแม่หน่อยเอาหวานมากหวานน้อย
อ่าฝั่งนี้ครับมา มีแพนเค้กด้วย อันนี้คือพ่อค้าแพนเค้ก ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับเอ้ยพ่อค้าแพนเค้กนะครับอร่อย
อร่อยไหมคะก็มีให้ชิมไหมคะ
นะมีมีให้คุณครูคอยชิมไหมครับลูก ก็ง่ายนิดเดียวครับคุณครูซื้อก่อนแล้วคุณครูก็ไปชิมถ้าอร่อยคุณครูก็มาซื้อใหม่อ่าพ่อค้าจะบอกว่าอย่างนั้นอ่ามาตามมา ฝั่งนี้คืออะไรครับ
ยำครับยำมาครับ
อันนี้คือท่านผอ.กุ๊กไก่นะครับมาอุดหนุนนะครับลูกๆนักเรียนของเรา
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากชิมหรือยังครับเนี่ย
ชิมแล้วค่ะ
ชิมแล้วครับ
อันนี้ยกให้เลยค่ะ
ฮะยกให้
อันนี้ยกให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะ ท่านผอ.กุ๊กไก่นะครับอันนี้คือ
เอามาหลาย channel เลยเหรอคะวันนี้
หลาย channel เลยครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับเอาไปครับ
ครับ โอเคครับนี่เอาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเรามาสุดท้ายหน่อยเนอะ สุดท้ายลูกชิ้นมาจากตรงนี้ครับลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นมาจากตรงนี้ครับลูกชิ้นทอด อ่าลูกชิ้นทอดนะครับอันนี้คือ ลูกๆนักเรียนนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับของลูกๆนักเรียนภูเรือวิทยานะครับที่ท่านผู้อำนวยการนะครับส่งเสริม ให้ลูกๆเรามีกิจกรรมนะครับการค้าขายนะครับการค้าขายโดยโรงเรียนเราออกทุนให้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าขายได้ คุณเอากำไรไปนะครับส่วนทุนเอาคืนนะครับอันนี้ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับขอบคุณโอกาสดีๆที่มอบให้กับเด็กๆครับฝากกดติดตามนะครับโชคชัยคู่อวดดี